สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกุมภ์ครับ ดวงปังพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงชะตาของท่านในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ชาวลัคนาราศีกุมภ์นี่ ดาวการเงินนะ <laughs> คือหนึ่งละดาวการเงินเป็นเกษตรนะพฤหัสดีครับการเงินมั่นคงยาวทั้งปีนะดูทีไรก็อิจฉาชาวลัคนาราศีกุมนะ ครึ่งเดือนแรก สามสิบ เมษายนจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาเนี่ยดาวพระศุกร์ยังอยู่ที่ราศีมีนอยู่นะคู่ทรัพย์คู่โชค กับดาวพฤหัส นะครับ ดาวศุกร์เนี่ย เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสุภะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนหลักทรัพย์ใช่ไหมหลักทรัพย์คือพันธุ สุภะคือผู้อุปถัมภ์เนี่ย เรียกว่ามีผู้ให้ผู้อุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่มาให้โอกาสแล้วมาให้โอกาสในรูปของเงินของทอง จังหวะถือว่าเป็นการดีแถมต้นทุนก็คือเรื่องของการเงินของท่านก็ยังมีความมั่นคงด้วยดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพกระดุมพระ แล้วเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคพฤหัสศุกร์ล้วนแต่เป็นดาวศุภเคราะห์ทั้งคู่ ถือว่าดีมากๆนะครับก็เป็นจังหวะดวงชะตาดีแล้วก็ส่งเสริมด้วยดาวพระเกตซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเสริมเข้าไปอีก เรียกว่าโอ้โหช่วงนี้นะ ลัคนาราศีกุมเนี่ยเดินสายมูเดินสายขอพร <laughs> นะขอพรขอเงินขอโชคลาภช่วงนี้ขึ้นบอกเลยลัคนาราศีกุมนะครับเพราะว่าทั้งดาวพฤหัสดาวคุณธรรมดาวเทพดาวศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนของที่พึ่งที่อุปถัมภ์ที่พึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้า พระเกจิหรืออะไรต่างๆก็ได้ และดาวเกตนี่ก็เกี่ยวกับจิตวิญญาณเซนส์ความรู้สึก เนี่ยดาวพวกนี้คือดาวสายมูมารวมตัวกันเลยนะอยู่ในเรือนการเงินงั้นชาวลัคนาราศีกุมนี่เด่นมากนะครับแต่ว่าภาพรวมก็คือภาพรวมเนี่ยทั้งปีนะแต่ในช่วงเดือนนี้จะเด่น อ่าเรียกว่ามันเริ่มแล้วพฤษภาคมนี้มาแล้วนะครับเริ่มแล้ว วันที่สิบห้าพฤษภาครับดาวปัตตนิของท่าน ก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าสู่ภพพันธุ ปัตตนิพันธุนะปัตตนิคือคู่ธุรกิจ เข้า มาสู่ภพพันธุแปลว่าหลักทรัพย์บ้านช่องห้องหอ ยวดยานพาหนะรวมถึงกิจการ เนี่ยได้เขาเรียกว่าคู่เข้ามาส่งเสริมถ้าทำธุรกิจ ระบบกงสีบริษัทของตัวเองห้างหุ้นส่วน เนี่ย คู่หู partner หุ้นส่วน จะเข้ามาส่งเสริมให้กิจการนี้มั่นคง ท่านที่ทำงานประจำเป็นลูกจ้างเป็นข้าราชการเป็นพนักงาน ก็จะได้คนเข้ามาส่งเสริมให้การงานให้สิ่งที่ท่านทำอยู่ มั่นคงยิ่งขึ้นอ่าทิศทางถือว่าดีเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีกุมแบบปังมากปังที่สุดนะครับดูดีเลยทีเดียวนะครับถือว่า เอ่อขยับขยายนะดีทั้งในเรื่องเงินดีในทั้งในเรื่องหลักทรัพย์ เห็นไหมและดาวหลักทรัพย์จริงๆก็คือดาวศุกร์นี่แหละก็โคจรเข้าเรือนการเงินตั้งแต่สามสิบเมษายนจนถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภา ผ่านพ้นวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาไปดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีเมษ อ่า ศุกร์สามจักเจริญยิ่งยศแห่เนี่ยถือว่าก็เป็นตำแหน่งที่ดี นะครับเพราะดาวศุกร์ดาวพุธเนี่ยโยกหน้าดวงชะตาได้ตำแหน่งณระอุดมเกณฑ์ณระ คือโสโลวุฒโธชีโวสุโกเล่าสหัตตนุพันธุเคราเอาปัตตนิและลาภาเนี่ยดาวศุกร์เข้าพบสหัชชะพร้อมกับดาวพุธเป็นอุดมเกณฑ์ทั้งคู่อุดมแปลว่ามากครับ อ่าอุดมแปลว่ามากมากแบบ เกณฑ์ก็คือกฎเกณฑ์ที่ดีนะ ดาวศุกร์อยู่ที่ราศีมีนก็เป็นมหาอุดย้ายมาตรงนี้เนี่ยอย่าไปมองว่าเป็นประนะอย่าไปมองว่าเอ้ยมันต่ำต้อยไม่ใช่ครับดาวศุกร์เป็นอุดมเกณฑ์ยังดีอยู่แล้วก็เป็นอุจจพิมุขซะด้วยนะครับคู่กับดาวพุธดูดีเลยทีเดียวแล้วก็มาถึงดาวประจำตัวท่านเนี่ยไหมราหูเนี่ยดาวศุกร์ดาวพุธเนี่ยมาส่งเสริมอุดมเกณฑ์นะทำให้เรือนนี้เป็นเขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์ที่ดีแล้วดาวอังคารทั้งหมดทั้งมวลเขาอยู่บ้านอังคารอังคารไปไหนไปการเงิน <laughs> วันที่สิบเจ็ดพฤษภาดาวอังคารก็กลับมาเรือนการเงินอ่ะเห็นไหม ชัดเจน นะเด่นมากในเรื่องของรายได้นะครับหลักทรัพย์ เนี่ยทิศทางของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยคลิปนี้ไม่แน่จะจบเร็วหรือเปล่าไม่รู้นะ มันมีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยนะอ่ะทีนี้ก็ต้องระมัดระวัง ดูข้อดีไปเยอะและเรื่องเงินดีเรื่องหลักทรัพย์ดีใช่ไหม อ่าระมัดระวังในเรื่องของดาวเสาร์อยู่เรือนวินาศจริงๆอ่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เจอ มาตลอดอยู่แล้ว นะครับ ดาวเสาร์เป็นตัวเขาเรียกว่าตัวหยุ่น ตัวดึงนะ มองในแง่ดีเนี่ย เขาทำให้เราไม่ประมาทเพราะชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยเป็นราศีธาตุลม นะ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระราหูก็เป็นธาตุลมฉะนั้นเป็นยังไงไวคิดไวทำไวเปลี่ยนแปลงไว ดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวช้า มันมาคอยดึงเขาถึงให้เสาร์กับราหูเป็นมิตรแก่กัน เพราะราหูเนี่ย รวดเร็วทันใด ฉับไว ไม่ใช่ลมธรรมดาแต่เป็นลมพายุ ฉะนั้นเขาจึงให้ดาวเสาร์เนี่ย มาส่งเสริมพลังงานดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟนะแต่เป็นไฟแบบ ไฟถ่าน ไฟที่แบบมันมันมองไม่เห็นเปลวเพลิงแต่มันมีพลังงานอยู่ข้างในงั้นเอามาเสริมกับลม นะเอามาเสริมกับลมแต่มันดึงให้ช้าลงนะดาวเสาร์คุณภาพนะทีนี้เขาอยู่เรือนวินาศก็อย่างที่บอกแหละเขาก็คอยแบบฉุดดึงฉุดลังไว้ฉะนั้นจริงๆแล้วก็ ท่านต้องไปพิจารณา นะครับไปพิจารณาว่าสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำธุรกรรมธุรกิจของท่านที่กำลังจะวางแผนลุยสู้ ใช้ดาวเสาร์มาเป็นตัวดึง คือมีความรอบคอบไว้บ้าง ข้อเสียก็คืออะไรข้อเสียก็คือบางทีมันก็พลาดโอกาสดีๆช้า กูกูก็กล้าเนี่ยดาวเสาร์อ่ะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมจากที่แบบ กล้าได้กล้าเสียใจถึงพึ่งได้นะมีความเขาเรียกว่า ยั้งคิดมากขึ้นมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับจุดนี้ฉะนั้นท่านต้องไปพิจารณาให้ดี นะพิจารณาให้ดีว่าเอออะไรที่มันดูน่ากลัวดูเสี่ยงเกินไปเนี่ยก็ เนี่ยใช้ดาวเสาร์เข้ามาทำงานก็คือเออรู้จักรอบคอบคิดอ่านทำอะไรให้มันระวังหน้าระวังหลังตรงนี้ก็จะเขาเรียกว่าทำให้ดาวเสาร์ที่อยู่ภพวินาศเนี่ยไม่ได้เป็นดาวเสาร์ที่เสียเกินไปเพราะว่าดาวเสาร์เองเนี่ยเขาเป็นเกษตรมั่นคง แล้วก็อย่างที่บอกอย่าลืมว่าเสาร์กับราหูเขาเป็นมิตรแก่กัน นะฉะนั้นก็เรียกว่ามีความปรารถนาดีนะแต่ขัดใจไงนะเหมือนเพื่อนอ่ะ ใช่ไหมเราจะทำนู่นทำนี่เพื่อนเฮ้ยยายายา ยายายาอย่างนี้นะ บางทีก็หงุดหงิดใช่ไหมราหูอะลัคนาราศีกุมก็แบบแหม เขาเรียกว่าแคล่วคล่องว่องไวนะมาเจอดาวเสาร์คอยห้ามคอยเตือนก็อาจจะทำให้อึดอัดหงุดหงิดใจไปบ้างนะครับแต่ข้อดีของเขาก็มีเช่นเดียวกันนะ อ่ะทีนี้การเงิน การเงินดีอยู่แล้วดาวพฤหัสครับพฤหัสสวยงามนะคู่ครองก็ถือว่าใช้ได้นะครับคู่ครองก็คือดาวอาทิตย์นี่แหละนะดาวอาทิตย์เข้าเรือนพันธุ จังหวะนี้ในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวดีและถ้าในเรื่องมองในเรื่องความรักล้วนๆนะครับ เป็นจังหวะของการเขาเรียกว่า เจอคู่ แล้วได้สร้างครอบครัวด้วยกัน ปัตตนิพันธุ อ่า ปัตตนิพันธุนะครับ และช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นเดือนหกไทยด้วย นะ เดือนหกไทยเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเดือนที่อ่ามีการแต่งงานกันเยอะนะ ส่วนใหญ่เขาจะแต่งเดือนยี่ เดือนสี่ เดือนหก เดือนสิบสอง นะ เพราะว่าเป็นเดือนคู่ อ่า เป็นเดือนคู่นะ แล้วก็เนี่ยจังหวะชีวิตที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย พฤหัสทับลัคน์ท่านมีโอกาสเจอคู่ นะ และดาวอาทิตย์เนี่ยก็เป็นดาวคู่เป็นคู่มิตรกันก็ถือว่าค่อนข้างดี ฉะนั้นคบหาดูใจกันมาลงตัวแล้วเนี่ยพฤษภาเนี่ยมีเกณฑ์นะ ชาวลัคนาราศีกุมหลายท่านมีเกณฑ์ ได้คู่ครอง แต่งงานสร้างครอบครัวนะ ส่วน แต่ละท่านเนี่ยมันก็แตกต่างกันไป บางคนก็อยู่ด้วยกันเลยนะ เอาแบบว่าเฮ้ยเศรษฐกิจแบบนี้ไม่ต้องไปจัดงานให้มันวุ่นวาย นะ อยู่กันไปเลย นะ หรือจัดงานพิธีกันแบบเขาเรียกว่าเล็กๆ เอาแค่พอญาติผู้ใหญ่ นะ ฉะนั้นก็เป็นจังหวะของแต่ละคนที่จะตัดสินใจแต่การมีคู่ในช่วงนี้ถือว่าดีเข้ามาเสริมความมั่นคงของชาวลัคนาราศีกุมครับนะ แล้วก็อาจจะต้องระวังในเรื่องการคบหาผู้คนนะ ช่วงนี้คือดวงเราดีอ่ะ คนจะเข้ามาเยอะ ถ้าคนเข้ามาเยอะมันก็จะค่อนข้างที่จะวุ่นวาย นะ ก็ต้องไอ้นี่สักนิดหนึ่งเพราะอะไร ราหูศุกร์พุธเนี่ยแน่ ส่งเสริมในเรื่องของเขาเรียกว่าความหวือหวาในเรื่องของเขาเรียกว่าดีในเรื่องเงินทองในเรื่องอะไรต่างๆ แต่ มันก็มีมุมในลักษณะของการแบบ โอเวอร์เกินไป หลอกลวงมีเข้ามาบ้าง และชาวลัคนาราศีกุมเป็นไง ไว คิดไว ทำไว ตัดสินใจไว ระวังความผิดพลาดตรงนี้ไว้บ้างนะครับ ระวังความผิดพลาดไว้นิดหนึ่งนะ ก็คือพูดง่ายว่าใครที่เข้ามาในชีวิตก็เลือก พิจารณาให้ดี นะ มีทั้งดีทั้งเสียครับนะ มีทั้งดีทั้งเสียก็ต้องค่อยๆพิจารณาอะไรที่มันดูเขาอย่างอย่างที่บอกอะอะไรที่มันดูหวือหวา มันดูไอ้นี่เกินไป ต้องชั่งใจสักนิดหนึ่งนะ เช็คข่าวสักนิดหนึ่ง ทำอะไรก็แบบให้รอบคอบ โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนด้วยนะครับ อ่า ชาวลัคนาราศีกุมนะ แต่ปีนี้เรื่องเงินดี เรื่องคู่ใช้ได้นะครับ เหมาะกับการขยับขยายเติบโตธุรกิจ โดยเฉพาะเริ่มต้นกันที่เดือนพฤษภาคมนี้เลยครับนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมดวงดีดังคำทำนายที่มาจากดวงดาวพยากรณ์นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีคลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ใส่กระดิ่งให้ด้วยครับ สวัสดีครับ